สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาอัปเดตอีกหนึ่งคันนะคะ สภาพแรกเข้ายังไม่ได้ทำสปานะคะ วันนี้อยู่กับ Toyota Fortuner 2.8 TRD Sportivo ตัว 4 Wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ตัวสีขาวมุกหลังคาดำนะคะ ตัว Black Top นั่นเองนะคะ ท็อปสุดในรุ่นเลยโฉมปี 2018 นะคะ ต้องบอกกันเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตอนเปิดตัวป้ายแดงเนี่ยขายอยู่มา1.7 ล้าน8นะคะ วันนี้กับราคามือ 2 สภาพน้องๆป้ายแดงปี 2018 ราคาอยู่ที่ 999,000 บาทเท่านั้น เลขสวย ราคาดีจับต้องได้แน่นอนนะคะ เราต้องบอกกันเลยนะสำหรับสีขาวมุกหลังคาดำตอนนี้ค่อนข้างหายากนะคะ วันนี้จัดมาให้แล้ว 1 คัน สภาพสวยมากๆ รายละเอียดคันนี้เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะคะนี่คันนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะโคมไฟสวยๆเดิมๆไม่มีช้ำนะคะ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ สวยกริบน้องๆป้ายแดงแน่นอนพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้เลยนะคะ เหลี่ยมมุมสันรถคมๆแบบนี้นะคะ สวยๆ พร้อมกับ Mac TRD นะคะ หล่อมากนะคันนี้ Mac ขอบ 20 นะคะ ได้ยางปี 2023 นะคะ สภาพดีมาก โครงสร้างทุกอย่างมาเดิมๆ อาจจะเลอะๆนิดนึงนะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ สภาพแรกเข้าจริงๆนะคะ สวยมาก บันไดข้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีช้ำนะคะร่องรอยนิดๆหน่อยๆ ตามการใช้งานปกตินะคะ เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถเก็บงานเพิ่มเติมให้นะคะเหลี่ยมมุมสันรถคมๆแบบนี้สวยๆนะคะ กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้พร้อม แล้วก็กระจกข้างปรับไฟฟ้าเรียบร้อย ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลังคาดำนะคะ แบบนี้เลย อันนี้เดิมจากโรงงานนะคะ เป็นระบบ Smart Entry กระจกมาเดิมๆนะคะ โลโก้ที่กระจกมาครบนะคะ มาดูด้านในกัน นี่สำหรับภายในนะคะ จุดเด่นของตัว TRD เนี่ยสีดำจะตัดด้วยสีแดงอยู่แล้วนะคะเบาะก็จะเป็นสี two-tone แบบนี้นะคะดำตัดแดงเดินด้ายแดงแบบนี้นะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าเรียบร้อย เบาะเดิมแท้โรงงานไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำกว้างนั่งสบายใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ให้ดูเลขไมล์กันก่อน ไมล์วิ่ง 18,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ถือว่าใช้งานปกติตามค่าเฉลี่ยเลยพวงมาลัยเป็น multifunction เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้หมด มีระบบ cruise control แล้วก็ paddle shift ด้วยนะคะเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนิดหนึ่ง สำหรับตัว TRD นะคะ ปุ่ม push start ก็ จะมีโลโก้ติดนะคะคำว่า TRD เหยียบเบรก กดปุ่ม push start ได้เลยนะคะให้ดู หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ จะมีโลโก้ทุกอย่าง TRD ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็หน้าจอตัวนี้จอเดิมแท้โรงงานของ Toyota เลยนะคะ จอทัชสกรีนสัมผัสไวใช้งานได้ปกตินะคะ มี Navigator นำทางด้วย แล้วก็เดี๋ยวให้ดูกล้องถอย นี่ ชัดแจ๋วนะคะ ออปชันทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ จอเครื่องเสียงนะคะลำโพงของ JBL แท้นะคะ เดิมๆโรงงาน คอนโซลรถดูได้เลยนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีสึกหรอใดๆทั้งสิ้นนะคะ cool box ใช้งานได้ปกตินะ กล่องเก็บความเย็นในรถนะคะ cool box ใช้งานได้ปกติ สวยกิ๊บๆนะคะ ดู สวย ดูสปอร์ต ดูสวย ขับแล้วดูมีภูมิฐานแน่นอนนะคะ แอร์ปรับออโต้นะคะ แล้วก็คันนี้ เป็นระบบ 4 wheel นะคะ เกียร์ 4 wheel เวลาลูกค้าขับขี่ทางไกลขึ้นเขาลงเขาหรือเน้นเดินทางนะคะ ใช้งานได้เลย ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ได้เกียร์ออโต้ นี่ ทุกอย่างมาครบนะคะ โหมด Eco Mode ต่างๆ มาครบนะ พวงมาลัย ไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีสึกหรอใดๆทั้งสิ้น นี่ดูนะคะ ฝ้าด้านบนสะอาดสะอ้านนะคะ แอร์เย็นมากๆนะ อันนี้สตาร์ทรถอยู่นะคะ เสียงเครื่องคือเงียบมาก แอร์เย็นทั่วถึงแน่นอน คอนโซลรถ แผงประตูทุกอย่างอยู่ในสภาพใหม่แบบนี้เลย สภาพน้องๆ ป้ายแดงจริงๆนะ 999,000 บาท ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เครดิตดี สามารถเริ่มต้นที่ดาวน์ 0% ได้เลยนะคะ นี่ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โครงสร้างมาเดิมๆ น็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ น็อตไม่มีขยับเลย สภาพสวยนะคะ 999,000 บาท เลขสวยเลขดี สภาพดีมากๆนะคันนี้ นี่ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เบาะใหญ่ๆ แน่นๆ ตึงๆ แบบนี้เลย บ่งบอกถึงการรักษานะคะ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมาก ใครตามหา Fortuner เน้นสภาพเดิมๆนะคะ รถไม่ช้ำ รถมือเดียวนะคะ แนะนำคันนี้ตอบโจทย์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ บอดี้ทุกอย่างมาเดิมๆ ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ โลโก้ TRD Sportivo ตัว Sigma 4 นะคะ มาครบหมดนะคะ ขนาดยังไม่ได้ล้างทำสปานะ ยังสวยขนาดนี้นะคะ คันนี้ แนะนำเลย อยู่ไม่นานแน่นอน คันนี้อยู่ไม่นานแน่นอน รอบก่อนขาย Fortuner ขายสดไปนะคะ ลูกค้าอยู่ภาคใต้นะคะคันนั้นขึ้นรถสไลด์ไปลูกค้าโอนจองไม่เห็นรถด้วยนะคะคันนั้นรีวิวไปปุ๊บ ไม่เกินวัน2วันนะคะ ติดจองเลยนะคะคันนี้มั่นใจได้เลยว่าอยู่ไม่นานเหมือนกันนะคะสภาพดีมากอีกหนึ่งคันนะคะ ด้านหลัง นี่ตัวเบาะนะคะ ให้ดูเลย เบาะแน่นเบาะตึง ไม่มีแตกไม่มีขาดเบาะไม่ใช้สามารถพับขึ้นไปเก็บแบบนี้ได้เลยนะคะ เก็บของเก็บสัมภาระด้านหลังได้เยอะเน้นบรรทุกได้นะคะ บรรทุกคนได้บรรทุกของได้นะคะ ขับดีแน่นอน โครงสร้างเดี๋ยวมาดูนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไข ดูได้เลยนะน็อตไม่มีขยับนะคะรอยซีลตะเข็บทุกอย่างมาครบเมคอาร์ตกลมๆมาครบนะคะที่ขอบประตู บ่งบอกได้เลยนะว่ารถสวยจริงๆนะคะมาดูรถจริงไม่ผิดหวังแน่นอนแอร์เย็นทั่วถึงทุกโซนแน่นอนนะคะดูได้เลย เราจะมีการตรวจเช็คอยู่แล้วนะคะในเรื่องของระบบเครื่องยนต์นะคะระบบเกียร์ระบบไฟฟ้านะคะแบตเตอรี่ทุกอย่างนะคะให้พร้อมใช้งานก่อนที่จะส่งมอบอยู่แล้วนะคะลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าได้รถไปใช้งานใช้ยาวๆคุ้มๆได้เลยนะคะนี่สีเดิมๆจากโรงงานนะคะสีขาวมุกสภาพดีมากๆนะคะแม็กยางทั้ง4เส้นสวยนะคะสวยมากๆแค่แม็กก็คุ้มแล้วนะแม็กของ TRD เลย นี่มาดูฝั่งนี้นะคะ แผงประตูนะคะอยู่ในสภาพใหม่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ โลโก้นะคะตัว TRD ที่ขอบประตูมาครบทุกบานนะคะ สภาพจิ๊บๆเลย เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยๆน็อตไม่มีแกะไม่มีไขตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมน็อตไม่มีขยับเลย สภาพดีมากๆนะคะเมคอาร์ตกลมๆที่ แผงประตูนะคะอยู่ในสภาพสวยแบบนี้เลย ใครสนใจนะคะแวะมาดูรถจริงแล้วก็ลองขับก่อนได้นะคะมาสแกนรถด้วยตัวเองที่ร้านได้เลยนะคะใครดูรถไม่เป็นสามารถพาช่างมาดูรถได้นะคะยินดีนะคะดูได้เลยทุกซอกทุกมุมภายในภายนอกช่วงล่างนะคะห้องเครื่องดูได้หมดนะคะใครสนใจรีบติดต่อด่วนๆนะคะเดี๋ยวพามาดูรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะคะเครื่องยนต์ GD Asian Blue Super Power นะคะ177 แรงม้าตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะเครื่องยนต์ตัวนี้บอกเลยว่าอึดถึกทนใช้ยาวๆคุ้มๆได้เลยนะคะแล้วเราก็การันตีตัวเครื่องยนต์รถไม่มีการดัดแปลงไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์ตรวจสอบแหล่งที่มาได้หมดสภาพรถดีมากๆนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะประวัติดีเช็คศูนย์ได้เลย ฝากระโปรงเดี๋ยวไล่ให้ดูเลยนะคะสำหรับฝากระโปรงน็อตไม่มีขยับนะคะเมคอาร์ตกลมๆที่ฝากระโปรงมาครบนะคะตาปั๊มโตโยต้ามาครบแบบนี้ระบบเบรก ABS มาครบนะคะคานหน้ามาเดิมตรงไม่มีคดไม่มีงอจุดแต้มสีจากโรงงานมาครบทุกจุดนะคะนี่สภาพดีมากๆเพจรถอยู่ครบปี 2018 เลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ 100% นะคะสติกเกอร์มอก.โรงงานมาครบหมดนะคะเครื่องแน่นเครื่องแห้งไม่มีเยิ้มใดๆทั้งสิ้นแบบนี้เลยนะคะสวยกริบมั่นใจได้เลยนะคันนี้ใครได้ไปคุ้มมากๆนะคะฝากระโปรงน็อตไม่มีแกะเลยฝั่งนี้นะดูได้เลยเมคอาร์ตกลมๆแผ่นกันความร้อนนะคะอยู่ในสภาพใหม่สมบูรณ์แบบนี้ไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานมาครบเมคอาร์ตกลมๆที่ฝากระโปรงมาครบนะคะ สภาพดีอีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะย้ำรุ่นกันอีกทีนึง Toyota Fortuner 2.8 TRD Sportivo นะคะตัว Black Top หลังคาดำขับ 4 นะคะ 4 Wheel ปี 2018 เกียร์ออโต้เลขไมล์ 18,000 กว่าโลนะคะราคาที่ 999,000 บาท นะคะ999,000 บาทเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะออกง่ายได้ทุกอาชีพนะสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ถึงบ้านสะดวกดูรถเข้ามาดูได้เลยบริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย68แยกที่1มีนบุรีกรุงเทพสำนักงานใหญ่เข้ามาติดต่อหานุกได้เลยโทรมาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะว่ารถยังอยู่ไหมหรืออยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงนะคะติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0986276826 นะคะ 0986276826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะสอบถามรายละเอียดต่างๆการผ่อนการจัดไฟแนนซ์เอกสารที่ต้องใช้ในการออกรถยินดีให้คำปรึกษานะคะปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้เลยอยากให้ถ่ายรูปตรงไหนรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมแจ้งกันเข้ามาได้นะคะวันนี้ก็ฝากสำหรับ Fortuner คันนี้ไว้ด้วยถูกใจยังไงสุดท้ายนี้นะคะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวเรามีรถเข้าใหม่สวยๆเนี่ยลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะวันนี้ฝากสำหรับ Fortuner รุ่นท็อปคันนี้ไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ